ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนรักงัวหัวใจเกษตรครับ สับต้นกล้วยพี่น้องสับต้นกล้วยเสริมให้งัวแหละครับนี่ก็เป็นงัวอุ้มท้องนะครับ นี่ก็เป็น ต้นกล้วยนะครับ เริ่มสับกล้วยกินแล้ว นี่ก็เป็นงัวชุดที่ผม จับยานมมาพี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา กินก้อนครับ กำลังพากันกิน กับว่าได้มีหัวอาหารมีลำนะครับมีแต่ ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยสับนี่บรรยากาศ ฝากพี่น้องเฮา กินดีเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็น ลูกผสม นี่ครับบีมาสเตอร์บามันพี่น้อง นี่ครับ สี่ตัว ตัวอยู่กลางตัวแดงตัวใหญ่นั่นบ่ได้จับยานมมานะครับ ผมคัดขึ้นมานะครับ เอามาไว้ร่วมกันเลย นี่ครับกำลังพากันกิน เป็นมื้อแรกครับที่ผมได้สับลองเบิ้งพี่น้อง เอามาลองเบิ้งก็รู้สึกว่ากินดี นะครับบ่ได้มีห้ำ มีหัวอาหารให้เพิ่นครับบ่ได้มีลำมีหัวอาหารผสมให้เพิ่น พากันกินแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นงัวอุ้มท้อง นี่กำลังพากันกิน เป็นกล้วยบ้านเฮานี่แหละครับ เข้าสู่หน้าร้อนต่อไปพี่น้องถ้ามีกล้วยนะครับ สับให้งัวกินเพราะว่าดีเลยพี่น้องครับคือว่าเป็นการ เพิ่มอาหารให้เพิ่นนะครับ สลับกับหญ้ากับฟางนำ เพราะว่ากล้วยเพิ่นมีน้ำอยู่แล้วครับ ตามนั้นผมก็สับให้กินตลอดนะครับ แต่ ผมสิสับให้กินช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือน มีนาเมษานะครับ ช่วงสับตลอดคือเดือนมีนาเมษา นี่ผมก็เลยสับก่อนปีนี้ก็เอามาลองมันก่อนครับ ได้เวลาเอามาลองมึงแล้วครับกินคือเก่าพี่น้อง นะครับถึงเวลาก็ต้องสับไปกินคือเก่านะครับ บรรยากาศเลย นี่กินดี นี่แม่มันออกดากมาแล้วพี่น้อง นี่หัวทองดากมา บ่ให้กินแล้วพี่น้อง เนี่ย เห็นแล้วผมว่า เป็นตาปลูกไว้หลายเลยพี่น้องกล้วยงัวก็กินดี ได้เวลาก็กินคือเก่านี่ครับคือช่วงเดือนนี้แหละครับ อันมีอะไรซับให้กินเลย เก็บฝากพี่น้อง บรรยากาศเลยครับพี่น้องกิน ท้อง7 เดือนกว่าแล้วครับ กล้วย กินดี ตอนนี้ผมก็เอางัวมาเข้า ห่มพี่น้องนะครับเอางัวเข้าห่มก่อนนะครับ ว่าแดดแห้ง แดดตลอดเลยพี่น้องครับตั้งแต่ปีใหม่มาเพราะว่าแดดร้อนนะครับ อากาศถึงช่วงเช้าอากาศก็เย็นแต่2 โมง 3 โมงไปแดดร้อนพี่น้องครับ แตกต่างกันเลยนะครับ กำลังกินดี ได้เอามาเสริมนะพี่น้องครับ ต่อไปผมจะได้เอามาเสริมเนี่ยครับต้นกล้วยสับนะครับ ก็จะได้ตัดมา สับให้เพิ่นกินมื้อละต้นสองต้นนะครับนี่ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮาถึงเวลาต้องเอามาเสริมให้เพิ่นก่อน กินดีครับนี่ บรรยากาศ ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลิศ ดูมาดามพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนก้าววาสวัสดีครับ